สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับ ก็มากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Clash of Clans นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม ก็มีข่าวจะบอกนะครับ ว่าผมสร้างแคลนตัวเองแล้วเย้นะครับ ดีใจหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะครับในแคลนผมนะครับ ก็มีแค่สามคนนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ผมรู้จักครับ ผมก็เลย คนนี้เป็นน้องผมนะครับอ่าอีกคนหนึ่งเป็น เอ่อเพื่อนอีกคนหนึ่งนะของผมนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ก็เขาเพิ่งเล่นกันนะครับ ผมก็ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์นะครับ เป็นชื่อของคุณนะครับแล้วผมจะไปหานะครับ ว่าแต่ว่ามันหาชื่อยังไงไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ดีนะครับ ก็ผมก็คิดว่าคอมเมนต์ข้างล่างก่อนนะครับ ชื่อของคุณแล้วผมก็จะ อาจจะไปอินไว้นะครับ อาจจะ random เอานะครับ อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ อย่าว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะหาเนี่ยใน friend ผมนะครับ แล้วก็มีหาเพื่อนยังไงถ้าใครบอก ถ้าใครรู้นะครับ บอกด้วยนะครับ นี่ปะ Top Clan Top Player Thailand สิงคโปร์ อันนี้ Thailand โอเคนะครับ คิดอะไรมากนะครับ Top Clan Thailand โอเค เทพกันหมดขนาดไหน สำหรับ clan ผมนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับสร้างๆมางั้นนะครับ ก็ ไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังมากก็คือไม่เล่นไม่เล่นดุมากนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดานะครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อนี่นะครับ ก็ก็มาตรงนี้ได้นะแล้วผมก็จะ accept เองนะครับ ผมก็ดูนะครับว่าเป็นยังไงผมก็เข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ visit นะครับว่าบ้านเป็นยังไง อันนี้ก็คงรู้จักผมนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ยังไงก็ลองมากันนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะไปลุยนะครับ สายโคตรธนูนะครับ ว่าผมขโมยเยอะขนาดไหนนะครับ ไปดูนะครับธนูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีอย่างหนึ่งผมจะจะบอกก่อนนะครับ X-Bow ผม complete เรียบร้อยแล้วครับ X-Bow เราโอ้ยโหลดก่อนนะครับ รถอ้อรออด โอเคนะครับ fully load นะครับ โหลดไปแล้ว แล้วก็เอาอะไรอีกอันนึง research นะครับ ผมไป research ซะก่อนนะครับ research แปลว่าวิจัยนะครับ research นะครับ โอเคนะครับวันนี้ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ผมก็เก็บเงินเตรียมสร้างอันนี้นะครับ อะไรวะ อันนี้นะครับ นี่นะครับ Archer Archer Queen นะครับ Archer แปลว่านักธนูนะครับ Queen แปลว่าราชินีนะครับ ราชินีนักธนู ยิ่ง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 นะครับ โอเคครับ ก็มีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับ ผมโดนถล่มนะครับ ไปบ้านเกือบเกลี้ยงนะครับ เขากินผมไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าคนนี้เขาเร็วเก้า เท่าไหร่วะเก้าสิบสี่นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนโปรไฟล์นะครับ เลเวลเก้าสิบสี่นะมาตีผมนะโอ้โห ผมละแทบมึนนะครับ ไม่รู้ได้ยังไงนะครับ ไม่รู้เข้ามาตีผมได้ไงครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ตึ้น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  โอ้ สอง โอ้โห เอ็กโบผมยังไม่ทำงานนะครับ มันไม่ค่อยใกล้เอ็กโบเท่าไหร่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาใกล้จังเลย โอ้ทำงานแล้วนะครับ โอ้โหยิงเร็วมากครับ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเอ็กควีนมาแล้วนะครับเอ็กควีน เพื่อ เรียกเลยนะครับเรา ผมไม่รู้นะครับว่าเขาคุมหรือเปล่าแต่น่าจะคุมดูจาก จากที่ดูแล้วน่าจะคุม เออ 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 โอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรนะครับถล่มไปเกือบฐานหมดนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ โหดมากนะครับโหดมากนะครับ ไม่กล้า revenge เลยครับไม่กล้าแก้แค้นนะครับเดี๋ยวโดนแก้แค้นคืออีกรอบซวยเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเราก็ไปต่อนะครับเราวันนี้นะครับเราก็ไปหาตีคนดีกว่านะครับ ไหนชิวเราเท่าไหร่สี่ชั่วโมงไม่คิดอะไรมากนะครับ โอ้โหโหดมากนะเมื่อกี้นะครับ ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงเอาสักสองหมื่นนะครับสองหมื่นอย่างละสองหมื่นในเงินสองสามหมื่นผมก็พอใจแล้วครับเล่นเล่นไปกันนะสนุกสนุกสนานนะครับไม่คิดอะไรมากนะครับ ดิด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 เอ้ย โอ้ ไม่ได้นะครับ เมื่อไหร่จะได้ทีวะเนี่ยเสียเงินไปเยอะแล้วรอมาเจ็ดร้อยห้าสิบเลยร้อยห้าสิบนะครับไม่คุ้มเท่าไหร่เลย แต่ก็เล่นๆเพื่อความสนุกสนานนะครับดูแคนผมนะครับไม่คิดอะไรมากนะครับ เล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แข่งขันอะไรกับใครนะครับ ไม่จะหาเจอเฮ้ยอันนี้น่าเล่นนะครับอันนี้น่าเล่นสามหมื่นสามหมื่นเหรอ เข้าฝั่งไหนดีเรา ฝั่งไหนก็เหมือนกันเลยเนี่ย เข้าฝั่งข้างล่างดีกว่านะครับ โอเคโอเคไปเลยเราพร้อมหรือยังไป โอเคลอยไปได้นะครับลอยไปเรื่อยเรา โอเคนะไปแล้วครับลุยแล้วนะครับเรา เข้าข้างล่างครับไปแล้วครับ วิธีง่ายๆนะครับก็ปกติผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นวงๆล้อมไปนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เทพนะครับ กระจายกระจายกำลังออกไปนะครับถ้าอยู่เป็นกลุ่มนะเดี๋ยวโดนไอ้ปิ้วนะครับมันจัดนะครับ แล้วก็สนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับเปิดสนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ โอเคนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะทีละน้อยนะทีละน้อยทีละนิดนะครับแล้วชีวิตจะสดใสนะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับก็จะสวยนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับ ไป ซุ่มๆไป โอเคนะครับแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่าชนะเรานี่นะ yes นะครับไม่รู้คุ้มหรือเปล่าอย่างน้อยก็ได้เงินนะครับรู้อย่างเดียวนะครับ ตึ้ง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  yes นะครับ อย่างน้อยก็ได้เงินนะครับคุ้มหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ใช้ไปร้อยสี่สิบนะ ใช้ตัวละเท่าไหร่วะเทรนตัวละโอ้โหตัวละสองร้อยเหรอร้อยสี่สิบสองร้อย คูณกันก็ก็จะเป็นหนึ่งร้อย สองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดครับก็โอเคนะ สองหมื่นแปดเมื่อกี้ได้มาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงครับสายธนูนะครับ คราวนี้สายธนูบวกกับตัวธรรมดาแล้วกันนะครับ สายใจธนูตัวธรรมะธรรมดา ตึ๊ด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  โอเคนะเอาเป็นสายนี้แล้วกัน เมื่อกี้ลืมใช้ตัวระเบิดนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับที่จริงไม่ต้องใช้ตัวระเบิดนะเพราะว่าเราตีคนที่อ่อนกว่านะครับไม่ต้องใช้ระเบิดเยอะนะครับ ยิ่งตีคนที่อ่อนกว่านะครับใช้แค่ตัวธรรมดาก็ชนะนะไม่ยากมากนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากที่ชมนะครับก็เจอกันใหม่นะครับในดูข้างหน้านะครับเดี๋ยวอัพก่อนอัพอะไรดีว่าจะอัพอะไรนี่แหละ เอ่อนี่ปะ นี่อันนี้ไหม นี่หรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้วะ อันนี้ปะ นี่ปะ เจ็ดแสนห้าได้อะไรมั่ง ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แล้ว สปริงแท็บอัพได้ไหมไม่ได้นะครับ มาเก็บเงินไว้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับกับ Clash of Clans นะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะมาเม้นผมนะครับก็ ก็ถามได้นะว่าจะเอาหรือเปล่านะผมเดี๋ยวผมก็จะตอบโอเคโอเค accept ไหมหรือว่า I reject นะครับก็อย่าว่ากันนะครับถ้าผมไม่เอานะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย